ออมสุดปลื้มแฟนคลับเปย์หลักล้านรับปริญญาเผยของขวัญหลิงหลิงลุยเรียนต่อปริญญาโท นักแสดงสาวคนดัง ออมกรณ์นภัสเข้าร่วมพิธีซ้อมใหญ่รับพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2566 ที่อาคารกีฬา 2 เมตรศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์จังหวัดนครนายกซึ่งก็มีแฟนคลับ เตรียมของขวัญมาให้จำนวนมากทั้งทองคำเพชรเงินสดมูลค่าหลักล้านโดยหลังจากซ้อมเสร็จออมได้พบปะแฟนคลับก่อนให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่า ออมตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อมาแต่งหน้าที่องครักษ์เพื่อเข้าหอประชุมซ้อมคือของออมอาจจะเป็นรอบ 11 โมงเรามาถึงนี่ 11 โมงแต่ว่าแฟนคลับมาก่อนเราอีกแล้วบรรยากาศของการรวมพลครั้งนี้คือใหญ่มากคิดว่าแฟนมีตยอด 2,500 คน โอ้โหก็คือแฟนมีตเลยขอขอบคุณมากๆนะคะที่สละเวลามาให้แล้วคือดูของขวัญสิคือมันไม่ใช่แค่จับเอามาวางอ่ะมันต้องมีการเตรียมการแบบล่วงหน้ามากๆในการประสานงานก็ต้องขอขอบคุณในทุกแรงกายแรงใจจริงๆค่ะ เห็นในโซเชียลแล้วเขาบอกว่าโอ้โหใหญ่ที่สุดในมสวเลยนะหมายถึงเล่นใหญ่สุดในมสวเลยก็มีหลายคนแต่งตัวเป็นคุณแม่แต่งชุดไทยแล้วก็ตีฟาร่างูเห่า ก็วันนี้ดีใจนะคะที่มีคนที่เพิ่งรู้จักเราแล้วก็รู้จักเรามานานแล้วขอขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันมาเสมอไม่ว่าตัวจะมาหรือว่าตัวจะอยู่บ้านหรือจะอยู่ในโซเชียลคอยกดไลค์ให้เราตลอดคือไม่เป็นไรเลยค่ะคือจะอยู่ไหนก็คือเป็นกำลังใจให้เรา เราคิดไหมว่าวันที่เราเรียนจบจะมีคนมาแสดงความยินดีกับเราเยอะขนาดนี้ ไม่เคยคิดเลยค่ะคือตอนแรกเรียนจบก็คือคิดว่าอ๋อเดี๋ยวคงมีแฟนๆมายืนรอบๆเราไม่คิดว่าจะได้ปิดฮอลแบบนี้มันยิ่งใหญ่มากค่ะ ตอนนี้การเรียนลุล่วงแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็สำเร็จลุล่วงสำหรับป.ตรีคณะเศรษฐศาสตร์หลักสูตรนานาชาติค่ะแล้วตอนนี้เราต่อป.โทต่อเลยค่ะคือเราได้ทุนมาเราเรียนฟิล์มอยู่ก็หวังว่าจะได้เอาไปใช้ในอนาคตจริงๆอะมันคือคณะนวัตกรรม เอกสื่อเพื่อสังคมมันก็จะมีทำหนังเบื้องหลังในการเริ่มต้นที่จะทำกองขึ้นมาค่ะก็เริ่มเรียนรู้ใหม่เพราะว่าปกติเราก็เรียนแต่เบื้องหน้า acting ก็เรียนต่อที่นี่เลยโค ความคิดนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเราได้เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยหรือเปล่า ใช่ค่ะคือตอนแรกที่เรียนเศรษฐศาสตร์ก็เผื่อไปช่วยทำงานที่บ้านเพราะว่าเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะเป็นนักแสดงมาก่อนเหมือนกันแต่พอเรียนเสร็จปุ๊บด้านได้เป็นนักแสดงงั้นเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวหาเสริมดีกว่า เบื้องหลังอยากเรียนเบื้องหลังบ้างก็เลยเรียน แล้วต่อเรียนต่อโทจะมีเวลาไหม ก็คือไม่ค่อยแต่ว่าเราก็จะใช้วิธีการลงเรียนให้มันไม่ตรงกับงานเรา แล้วก็บอกอาจารย์ว่าถ้าขาดเดี๋ยวจะไปเรียนชดนะคะ หรือว่าจะทำงานส่งชดเชยให้นะคะ ทำรูปเล่มส่งแทนให้ค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็อาจารย์ทุกคนที่คอย support เราด้วย เขาอยากให้เราเรียนแล้วก็ตัวเราก็อยากเรียน เขาก็ support เต็มที่เลยค่ะ อีกปีนึงก็จบแล้วค่ะ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนอีกปีนิดๆก็จะจบแล้วค่ะ คือตอนนี้ออมก็ยังเรียนอยู่ค่ะ เปิดเทอมอยู่ด้านแม่ก้อยก็ support อยู่แล้ว ก็เราได้ทุนไงแม่ก็เลยบอกไปเลยไปเลยแม่ไม่ได้เสียค่าเทอมก็เรียนเลย จริงๆจะเป็นด็อกเตอร์กรณพัฒน์เลยไหม เดี๋ยวดูก่อนค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆแม่ก็คอยสนับสนุนอยู่แล้วในการเรียน เดี๋ยวดูกันค่ะว่าถ้าไปถึงด็อกเตอร์ก็ดีค่ะ แล้วเรียนจบเศรษฐศาสตร์มาเรียนไม่ได้ง่ายเลย ก็มีอาจารย์กับเพื่อนคอยช่วยค่ะ เพื่อนคอยตามงานเหมือนแม่เลยแล้ว อาจารย์ก็คือก็กรณพัฒน์ส่งหรือยังวันนี้จะมาเรียนหรือเปล่า อาจารย์เขาหวังดีและน่ารักกับเรามาก เคี่ยวเข็นเรามากค่ะ แล้วอยากขอบคุณใครบ้าง อย่างแรกเลยคือครอบครัวที่คอย support เราเสมอ และครูบาอาจารย์ที่เข้าใจเราเพื่อนๆที่เข้าใจเราเหมือนกัน แล้วก็คอยตามเราคอย support เราแฟนคลับที่ทำให้เรามาถึงวันนี้ได้ให้เราทำทุกอย่างไปพร้อมกันได้ ซึ่งตอนถ่ายละคร ใจซ่อนรักเป็นช่วงที่ออมจบแล้วทำ thesis แล้วทุกคนในกองอะก็คือจะรู้เลยว่าออมจะไปหลับในกองเยอะมาก เพราะว่าเป็นช่วงที่เรียนจนไม่ค่อยได้นอน คือมันอาจจะไม่ได้หนักขนาดนั้น แต่อาจจะเกิดจากการดินพอกหางหมู มันทำรายงานจนดึก แล้วใบรับปริญญาใบนี้สำคัญกับครอบครัวยังไงบ้าง จริงๆ ครอบครัวออมไม่ได้อะไรกับโอกาสพิเศษอะไรเลย แต่ก็คือลูกเรียนจบยินดีด้วย อยากให้ของขวัญอะไรก็คือให้ไม่จำเป็นจะต้องมีโอกาสพิเศษก็ให้เลยให้ได้ ไม่ได้เข้มงวดว่าถ้าลูกจบเศรษฐศาสตร์แล้วจะต้องมาช่วยงานที่บ้าน ไม่เข้มงวดเลยค่ะ ก็ดีใจเหมือนกันที่ครอบครัวเขาเข้าใจเราทุกอย่างคุณจะเรียนอะไรคุณก็เรียนเลย แล้ววันจบป๊าป๊าไปเชียร์แค่นั้นเองเลย แล้วก็วันนี้ป๊าป๊าก็มานานๆทีป๊าป๊าจะมางานแบบแฟนมีตแบบนี้ พูดถึงของขวัญหน่อย คือของขวัญน่ะเรื่องใหญ่มาก คือออมก็ไม่รู้ว่าเขารักเรามากเลยนะ แฟนๆอุตส่าห์ทำขนาดนี้ก็คือไม่ใช่คนให้นะคนที่มาประสานงานจัดอะมีหมดเลยค่ะ เงินทองทองคำ แล้วเราจะบริหารเงินตรงนี้ยังไงบ้าง คือถ้าเงินที่เราทำงานมาแล้วก็เงินที่แฟนคลับให้ เราเก็บไว้หมดเลย ถ้ามีโอกาสให้คนได้มีโอกาสบริจาคได้ก็คือบริจาค เหมือนช่วงที่น้ำท่วมหนูก็บริจาคไป แล้วก็มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดแม่เมเนสหมดเลยค่ะ หนูก็บริจาคอยู่เรื่อยๆ ก็คือเหมือนมีใครสักคนหนึ่งที่พูดว่าเรารับอย่างเดียวไม่ได้เราต้องให้ด้วยใจบุญแฟนๆก็จะได้รับบุญด้วยขอบคุณจริงๆนะคะแม่ๆไม่ว่าจะของอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เอาไปทำประโยชน์ด้วยนะขอบคุณจริงๆค่ะหลิงหลิง support เรายังไง support เป็น partner ในการทำงานที่เราเจอบ่อยกลายเป็นสนิทกันมากๆเขาอยู่ตรงนั้นคอย support เราเสมอเราก็จะยกหูหาเจใจว่างไหมช่วยหน่อยสิคือมันคือสนิทกันขนาดนั้นแล้ว มันคือเพื่อนที่ support กันประมาณนั้นแล้วก็ไม่ได้โทรเรื่องเครียดอย่างเดียว เรื่องเล่นก็มีอย่างเช่นเจใจแนะนำร้านอาหารหน่อยก็คือบ่อยอย่างล่าสุดก็ไปซื้อตามเจใจว่ารองเท้ารับปริญญาแบรนด์ไหนมีแนะนำไหม แต่ว่าซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นต้องเป็นหนังด้านห้ามโลหะก็ไปซื้อตามที่เจใจและคือใส่ไปเมื่อวานใส่วันซ้อมใส่เอาสวยถ่ายรูปจบ เขาให้ของขวัญอะไร ให้ดอกไม้ช่อใหญ่สุดในร้านดอกไม้เขามีทุกสีทุกแบบ relate ถึงเราขอบคุณสำหรับความใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตอนนี้ดอกไม้อยู่ที่บ้านไม่ได้อยู่ในห้องนอนเพราะว่าออมแพ้เกสรดอกไม้แต่ว่าอยู่ในแจกัน